สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดสรรพยาวัฒนาราม จังหวัดชัยนาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในวิหารหลังนี้ครับ วันนี้ครับเรามากราบพระพุทธรูปปางแปลกที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นนะครับ เป็นพระพุทธเจ้าอยู่ในโรงพระบรมศพครับ เบื้องพระบาทนี้ครับจะมีพระสาวกก็คือพระมหากัสสปะเถระครับพนมมืออยู่ครับ มีพระพุทธบาทยื่นออกมาจากโลงพระศพ แล้วโลงพระศพนี้ครับมีความอันซีนก็คือว่า เปิดฝาโลงไว้ด้วยนะครับ ด้านในนี้ ก็เป็นพระพุทธเจ้า นอนหงายอยู่ครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในพุทธประวัติ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เจ็ด วันครับ หรือวันอัฐมีบูชานั่นเอง ซึ่งเป็นวันที่ทำการถวายเพลิงพระบรมศพพระพุทธเจ้าครับ
ท่านสามารถรับชมคลิปเต็มได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ